สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเสงนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไปใช้งานสักหนึ่งคัน เกดขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ในวันนี้คลิปนี้นะคะ ใครอยากได้ TOYOTA FORTUNER ในโฉมของตัวเจนหน้ายักษ์ในงบราคาของตัวโฉมแรกไปใช้งานต้องวันนี้เลยค่ะ จากราคาหน้าป้ายลูกค้าค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เกดมีราคาพิเศษให้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเคดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลย สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกดค่ะที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าสำหรับตัว Fortuner ตัวโฉมนี้จะเป็นตัวโฉมหน้ายักษ์นะคะ กระจังด้านหน้าเป็นตัวรังผึ้งสองชั้นกันแบบนี้ค่ะ ไฟด้านหน้าเป็นเลนส์ลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกตรงรุ่นคู่หน้าเดิมจากโรงงานค่ะ บอกเลยลูกค้าขาคันนี้นะ ราคาถูกราคาพิเศษมาก เพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวดีเซลนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ หมุดเพจเดิมๆจากโรงงาน คานด้านหน้าสติกเกอร์เหรียญบาทนะคะ แขน R แขน L อยู่ครบทั้งหมดเลย ฝากระโปรงนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ทุกอย่างก็อยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะคะ ลูกค้าขาไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆ สีเนี่ยเสมอสวยแบบรอบคัน และล้อของเขานะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมจากโรงงานมา มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางนะคะ ที่เป็น สองหกห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่คดไม่ดุ้งด้านข้างตัวรถมีการติดตั้งบันไดขึ้นข้างมาให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของตัวภายในคันนี้จะได้เป็นตัวภายในโทนสีเบจนะคะ โทน clean clean สะอาดตาแบบนี้เลยมาพร้อมกับตัวแอร์ราวสามแถวตอนแผงข้างประตูต่างๆ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆค่ะ หัวรถด้านข้างประตูหรือว่ารอยต่อโตโยต้านะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงานไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างชัดเจนเลย ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกอย่างแน่นอนค่ะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุด้านข้างของตัวรถยนต์ และก็คันนี้ลูกค้าขาระบุในสัญญาซื้อขายอย่างชัดเจนเลยนะเรื่องของตัวประวัติรถยนต์นะคะ ในส่วนของตัวภายในกันบ้าง คันนี้ลูกค้าขาภายในเนี่ยออปชันจะได้เป็นตัวออปชันเดิมจากโรงงาน เครื่องเล่นเป็นตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมโรงงานนะคะ สามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้ มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลในตำแหน่งนี้นะคะ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ค่ะคุณพี่ขาแอร์ออโต้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนเลย ด้านล่างมาพร้อมกับตัวจุดแปลงไฟอันนี้ให้สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ มีพอร์ตเปิดปิดนะคะ เซ็นเซอร์หลัง ตู้แอร์ด้านหลัง แล้วก็ระบบ อี เอส ซี ให้เป็นอย่างเรียบร้อยค่ะ เกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้ดีไซน์เป็นขั้นบันได ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ลูกค้ามีแอร์แบ็กให้คู่หน้า แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะของตัวโฉมหน้ายักษ์นะคะ เกดขออนุญาตให้ดูราคาหน้าป้าย วันนี้ใครอยากได้ Fortuner ราคาดีๆนะคะ หน้ายักษ์ในตัวของโฉมเจนแรกไปใช้งานคุ้มมากคุ้มมากค่ะคุณพี่ต้องคันนี้เลย จากราคาหน้าป้าย สี่สองเก้า วันนี้ไม่ต้องเอาไป วันนี้เก็บให้ราคาพิเศษอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจนะสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ค่ะมาเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่า คันนี้ลูกค้าขาได้เป็นตัว สามจุดศูนย์ รุ่นย่อยนะคะ ได้เป็นตัวรุ่นตัว V ลูกค้าคันนี้ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นตัว V นะคะเขาจะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่มีมาให้แบบรอบคัน ด้านบนนะคะจะมาพร้อมกับตัวราวหลังคาทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา สปอยเลอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ สาม กระจกด้านหลังเป็นกระจกแบบไล่ฝ้าค่ะเดิมๆโรงงาน และมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาจากเดิมโรงงานให้ สองจุดสอง ตำแหน่งกันแบบนี้ค่ะ มาเดี๋ยวเก็บพาดูในส่วนของตัวห้องโดยสารภายในนะคะ คือคันนี้เนี่ยจะกว้างมากๆเลยลูกค้า ถ้าเกิดได้เป็นตัวโฉมเจนหน้ายักษ์แล้ว เขาจะมาพร้อมกับตัวแอร์ราวสามแถวตอนนะคะ รุ่นนี้เป็นตัวรุ่นตัว V จะได้เป็นตัวเบาะหนังทุกแถวตอนเลย รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ คันนี้หัวน็อตไม่ขยับแบบรอบคันค่ะ สติกเกอร์เหรียญบาททุกอย่างอยู่ครบนะ มาพร้อมกับตัวระบบ บี เอส ซี ให้กันอีกด้วยค่ะ มาเรามาชมฝั่งขวามือกันบ้าง ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับนะคะ พี่ๆขาพวกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยางทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยไล่ขึ้นไปด้านบนค่ะยางขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานซีลซอกด้านข้างประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไข และคันนี้ได้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคัน กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ค่ะ กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้ และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้นะเกดบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ใครอยากได้ Fortuner โฉมเจนหน้ายักษ์นะคะ แต่ว่าจ่ายเงินเนี่ยในโฉมของตัวเจนแรกลูกค้าต้องเอาคันนี้คลิปนี้ไปเลย สนใจนะคะ ลูกค้าวันนี้เกดปล่อยจบในงบราคาประหยัดเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ และสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อแลกรับส่วนลดโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ